เป็นเพลงจังหวะนะคะ ที่เอื้อยเพิ่นขอมานะคะกะเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮานะคะ มาฮอดกาฬสินธุ์บ้านเฮาแล้วนะคะซ้ำว่า ก็เอิ้นว่าเป็นแผ่นดินบ้านเกิดก็ว่าได้เนาะท่วงทำนองอีสานทำนองหมอลำบ้านเฮาอยู่ในสายเลือดนะคะ ต่ายไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยตั้ง 20 กว่าปีนะคะ ไปคอนเสิร์ตต่างประเทศอีหยังก็ตามนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลไป ก็บ่เคยลืมนะคะ หมอลำบ้านเฮา และที่สำคัญนะคะ เรื่องเล่าวของความฮักที่เป็นตำนานนะคะ ที่ปู่ย่าตายายเว้าขานมาแต่ดนแล้ว คณะหมอลำต่างๆกะเอาไปล่ำเรื่องต่อก่อนเด้อค่ะ เรื่องมันอาจสิยาวจากหน่อยหนึงเนาะน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ก็สิบ่ค่อยได้ฟัง แต่ว่าแกรมมี่โกลด์เอามาถ่ายทอดใหม่ ให้ฟังง่ายขึ้นแล้วก็กระชับขึ้น เวอร์ชันแรกอ้ายมนต์แคนถ่ายทอดไปแล้ว ในบทเพลงนางไอของอ้ายมื้อนี้ต่ายขอเป็นตัวแทนนางไอ บอกถึงเรื่องราวของความฮักที่รอคอยมาหลายภพหลายชาติเด้อพี่น้องเด้อ ชาตินี้สิได้พ้อบ่น้อไอผาแดง หวังว่ามากรมพลาใส่นี่แหละสิได้พ้อไอผาแดงละมื้อเนี่ย คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง จากมื้อแห่บั้งไฟ สมัยเรียนม.เป็นคู่จิ้นอินแฮงจนแอบฝันไปฮอดงานแต่ง เสียดายแฮงบุญฮักบ่เถิง อ้ายได้เรียนต่อ แต่น้องแม่พ่อเพิ่นก่อปัญหา น้องเลยต้องห่างสัญญา เข้าวิวาห์แบบไว้ใจ ขาดเธอ วันที่อ้ายได้ดี ชาวบ้านบายศรีน้องดินแต่ลือบัง บอกกลับไปห่วมไปฮอดไปเถิงชาตินี้ได้ดี เฮ็ดได้ เมื่อบุญบั้งไฟบ่ลืมดอกอ้ายริมฝั่งหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเขาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาที่บ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่แต่ก็เฮ็ดคือเว้าบ่ได้ผาแดงนางไอผาใหญ่สายเลือด คือทอดผาแดงนางไอฮักแหงแต่สุดทางฝัน อีกจักเสิร์ดก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไปถวยพญาแถน ว่านางไอยังมั่นยังแก่น รอ สายแนนผาแดงของน้อง เอาท่อนต่อไปนะคะ ซอยกันดังๆ เด้อพี่น้องเด้อ อยากฟังเสียงพี่น้องชาวกมลาไสยนี่นะ เสียงดีปานใด เอาพร้อมไหมจ๊ะ เมื่อบุญบั้งไฟ เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่ แต่กะเฮ็ดคือว่าบ่ได้ ผาแดงนางไอ หากใจสาย คือฮอดผาแดงนางไอฮัก แต่สุดทางฝัน อีกจักชาติก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไปถวายพญาแถน อีนางไอยังมั่นยังแก่น รอคู่สายแนนผาแดงของน้อง อีกจักชาติก็สิคอยสิคอง ฮักบ่เปลี่ยนแปลง ผาแดงของน้อง แม่นผู้นี้บ่น้อนี่ อ้ายผาแดงน่ะ แม่นอยู่บ่อ้าย คือเป็นผู้จังซี่ล่ะบาดเนี่ย